ครับก็สวัสดีครับผมณัฐพมลโชติเมธาวิทย์นะครับอยู่บริษัท First Com Trading นะครับผม ก็ในแง่แง่แรกเลยนะครับเป็น คือเว็บแรกที่เราเห็นเวลาที่ว่าเราขับรถผ่านอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือสแกนเนียนี่จะเตะตาผมมากอะไรเงี้ยในแง่ของธุรกิจเนี่ยถามว่ามันมีประโยชน์อย่างไรก็คือสแกนเนียเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงตัวตนของเราองค์กรของเราภาพลักษณ์ของเราอะไรเงี้ยครับผม ก็คือลองมานั่งเคาะตัวเลขดูกับรถทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ กลายเป็นว่าสแกนเนียมีความคุ้มค่าในเชิงธุรกิจที่ว่าเราสามารถ วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งเหนือล่องใต้เลยฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยผมว่าความคุ้มค่าเนี่ยคุ้มคุ้มแน่นอนครับ ครับผม แล้วก็รู้สึกว่าจะมีในเรื่องของการ maintenance การดูแลรักษา service ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมนะฮะในระยะเวลาน่าจะประมาณห้าปีแล้วก็มีการรับประกันพวกชิ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยสองปีคือตรงเนี้ยผมก็ไม่ต้องมาจ่ายค่า maintenance รถอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้ว ก็ขอฝากนิดนึงก็ ก็คือสองคันเนี้ยที่ว่าวันนี้ผมมาออกอ่ะก็อาจจะไม่ใช่สองคันสุดท้ายนะเพราะผมมานั่งเคาะดูแล้วอาจจะมีเป็นสิบยี่สิบคันแน่นอนครับผมยังไงก็เชิญชวนให้มามาใช้ด้วยกันครับเป็นทีมเดียวกันครับผม